โอ้ย มุมสวยครับ ต้องมีตัวกัดบ้างแล้ววะ ลงไปข้างล่างตียากแน่นอนครับเพราะว่าเดี๋ยวคัน น่าจะฟาดกับขอบ โอ้ย มันดีอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวหน่อยน้ำก็ขุ่นแล้วนะเขาปล่อยน้ำออกมาแล้วเนี่ย โอ้โหน่ามีไซโลแบบ อยู่แถวนั้นนะ คิดไปเองตลอดเลย เพื่อนว่าผมถ้าตีไปถึงข้างในตรงที่น้ำมันไหล มันจะมีตัวกัดไหม โอ้ยติดยอด เอาแล้วโดน อุ้ยปลาอยู่ข้างๆมันไม่ได้อยู่ข้างใน อุ้ยใสสวย มาแล้วว้าว โอ้ย ใสสวยตัวนี้ครึ่งโล กัดกบยางแก้คันนะครับ ปลาอยู่ข้างในนะไม่ได้อยู่ไอ้ปลาอยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่ข้างในนะ โอ้วิ่งมาก็ซวบ ชาร์จกัดแบบแม่นๆเลยนะครับ รุนแรงแต่แม่นนะครับยังไงก็ฝากผลงานนะครับกบยางแก้คันไว้ด้วยนะครับตรงนี้มัน เป็นช่วงโค้งนะช่วงโค้งนะครับแล้วข้างในมันก็มีท่อน้ำไหลออกมานะครับปลามันก็เลยมาอออยู่ข้างนอกนะครับ แจ๋ว